9 10ไม่ใช่ดิ1 2
เอาเกี่ยว
3
อย่างง้อแขนอย่างง้อแขน
4 มีเม็ดพริกมีอะไรไม่รู้นี่
โอ้กลิ่นมาเลยอ่ะ มีกลิ่นด้วย
ครับกูจะล้วงให้ดูนะเพื่อเช็คว่ามันปลอดภัยจริงๆนะครับ
แฮกเกอร์
ล้วงไหม บอกน้องด้วย
อย่ารังแกเด็กนะ
แฮกเกอร์สู้ๆ เก่ง
เออมึงประกาศเออหลวงเลย
เก่งแล้ว
ประกาศกูประกาศกูประกาศแล้วหลวงเลย
แฮกเกอร์เก่ง
กูกับประกาศใจมาไปหากล้อง ลงไป
เดี๋ยวครูเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งรู้สึกว่า ท่านถูกชะตามากแถมให้อีกหนึ่งคนแล้วกัน เด็กหญิงที่นั่งกอดคอลุกขึ้นเร็ว อ๋อ กลัวเหรอโอ้ย
ขึ้นมาได้ครับ
มานับ1 ถึง 10ครับ1 2
อย่างงอ
3 4 5
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
6
เอาลูกแก้วเอาลูกแก้ว
ลูก
7 8เธอก็บอกว่า
ไม่ได้นะครับไม่มีเลยน่ากลัว
ขอลูกแก้วหน่อยครับ ท่านนอนหลับอยู่ท่านจะได้ไม่แกล้งเธอไง8 9
เอ้ย
ผมให้เพื่อนหน่อยครับ มีแบบนั้นมี
ไป
มาล้างมือมาล้างมือมาล้างมือ
คนต่อไป
คนต่อไปครับ
กูตัดฟันมันออกแล้วกูตัดฟันมันออกแล้วครับไม่ต้องกลัว
นักเรียนไม่ต้องกลัวนะครับ ครูยกตัวอย่างเช่น
โอ้ยมือยังไม่ต้องเสียงเนี่ยไม่ต้องเสียงเลย
มือมันตันหอดอยู่
อย่างตุ๊กแกนะครูก็พันปากไว้แล้วนะครับ
ผู้ชายต้องกล้าหาญหน่อย
คางคกครูก็พันปากไว้แล้วมันไม่กัดครับไม่กัด
เป็นผู้ชายต้องกล้าหาญหน่อยเว้ย ลงไปลึกๆ ลึกๆลึกๆ
ครูว่างอมือไว้ด้วยนี่
มือก็ยังผ่านมาแล้วเลย
เอาลูกแก้วขึ้นมาเอาทุกคนนะครับ
3 4 5 6 7
ตาย
มือยังไม่เปียกเลยนะ
เนี่ย
8
เออไม่บอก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 เอาลงไปก่อน
9 10หมดเวลามา 10เฮ้ยไม่ใช่ดิหนึ่ง สอง
เอาเกี่ยว
สาม
อย่างงอแขนอย่างงอ่แขน
สี ห้า หก
เป็นตายแล้วล่ะเนี่ย
เจ็ด แปด เก้า
บอกไอ้ก้า
10หมดเวลามา
ที่กระป๋องเธอพูด
ที่กระป๋อง เดี๋ยวหลักซองเบิ้งไหมล่ะ
ไปเราเดี๋ยวกล้องเราไม่ได้กลัวไป
เฮ้ย
ภาษาว่าสันบอกภาษา
อ้าว เป็นผู้ชายอ้ายเลย
ยังไม่เคยเรื่องพี่
ลงไปอีกยังไม่ทันหอนนี่แขนเสื้อหอนนี่นึงเนี่ย
หนึ่ง สองเราเป็นความหวังให้เพื่อนนั่นแหละสาม
เอาลูกแก้วขึ้นมาเอาลูกแก้วขึ้นมา
สี่
เอาลูกแก้วขึ้นมา
ห้า หก เจ็ด
เออเจอเราขึ้นมาเดี๋ยว
เอาพี่ขึ้นเจอไม่ใช่เหรอ
แปด เก้า 10หมดเวลาครับ
ไม่ผ่าน
ของว่างของว่าง
ผมอยากลองอ่ะ
เดี๋ยวได้ลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองให้หมดล็อตนี้ก่อน หมดล็อตนี้ก่อน ลงไปอีกบ่หอดได้หนิกูว่า
หนึ่ง สอง
มึงรู้ไปว่าตัวอย่าง
ไป
รู้หมดแล้วนี่มันขี้กระโปรง
สาม
กบมันมีกบ
ห้า
เป็นไม้
หก
เมื่อปลาไหลนะ
เจ็ด
เมื่อปลาไหลอ่ะมันจับขึ้นมา
แปด
จับขึ้นปลาไหล
เก้า 10หมดเวลาครับ
ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่านอีกเว้ย
ยุบลงไป ยุบลงไป แขนยังมาต้นหอดเลยนะมึง
เอาเสร็จแล้วผู้ชายไปนั่งที่ครับไปนั่งที่
รอดแล้วปลาไหลแล้วกัน
เอาเร็วหนึ่ง
โอ้มันต้องออกไปข้างล่างได้ก็ได้เด้อ
สอง สาม สี่ ห้า หก
ยกเข้าไปอีก
มือยังไม่เปียกเลย